สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ แจ้งพี่น้องอสมทุกท่านทราบครับ พรุ่งนี้รับเงินโอนเข้าบัญชี 1 รายการครับ เป็นเงินค่าป่วยการอสมประจำเดือนธันวาคม 2563 ครับ เข้าบัญชีพี่น้องอสมจำนวนเงิน 1,000 บาทครับ วันที่ 15 มกราคม 2564 ครับ เข้าปุ๊บก็รอก่อนนะครับ เพื่อให้ชกสอสมหักเงินจากบัญชีท่านก่อนนะครับ หักเป็นค่าอะไรครับ หักเป็นค่าเงินสงเคราะห์ พี่น้องอสมประมาณ 800,000 คนก็น่าจะประมาณเที่ยงวันนะครับ ก็จะหักเสร็จจากบัญชี จากพี่น้องอสมทั่วประเทศนะครับ หักจากบัญชีของท่านอีก 227 บาทครับ ท่านก็จะเหลือ 773 บาทครับ หักอีกครับ หักรายการที่ 2 ก็คือ ค่าสมาชิกรายปี 25 บาทครับ คงเหลือ 748 บาทครับ จึงแจ้งให้พี่น้องทราบโดยทั่วกันครับ